ห้า ดรากูนอฟ เอส วี ดี ดรากูนอฟ โซเวียต เป็นหนึ่งในรุ่นที่ดัดแปลงมาจากปืนไรเฟิล เอ เค ของรัสเซียโดยดัดแปลงลำกล้องให้ยาวขึ้นเกลือยนพานท้ายปืนและเพิ่ม feeder ถูกใช้อย่างแพร่หลายในยุโรปตะวันออกและรัสเซีย มันสามารถเล็งเป้าหมายที่เคลื่อนรวดเร็วได้อย่างมีประสิทธิภาพและแม่นยำด้วย telephoto lens รุ่น พี เอส โอ หนึ่ง เอ็ม สอง สามารถปรับความเร็วการยิงได้โดยใช้การทำงานของแก๊ส ทำให้ความปลอดภัยในการยิงและการควบคุมปืนมีประสิทธิภาพสูงขึ้น อย่างไรก็ตามดรากูนอฟ เอส วี ดี จัดเป็นปืนประเภท Designated Marksman Rifle ปืนของคนชี้เป้า ไม่ได้เป็น sniper rifle เต็มตัว อันเนื่องมาจากความแม่นยำที่ไม่มาก การใช้งานจึงไม่เน้นที่การเอามายิงลอบสังหาร แต่จะใช้ยิงและเล็งทำนองเชิงสนับสนุนมากกว่า เช่นการบอกตำแหน่งและการชี้ระยะเพื่อให้มีการยิงปืนใหญ่และรถถังสนับสนุน หรือเพื่อให้สไนเป็นอีกคนยิง แต่ในบางสถานการณ์ เอส วี ดี ก็สามารถใช้เป็นปืนซุ่มยิงระยะกลางได้ และสามารถยิงซ้ำได้ด้วยระบบ semi-auto ของปืน โดยสรุปแล้วถึงจะไม่แม่นเท่า sniper rifle รุ่นมาตรฐาน แต่สามารถบอกระยะได้แม่นยำด้วยขีดบอกระยะเฉพาะในลำกล้อง สี่